เรื่อง มาป้าแป๊บนึง นี่ป้ามีอะไรที่บอก ป้าเอียดมีอะไรที่บอก ไอ้บัง ไอ้โซบกับน้องฮาเกียไปออกรถที่เต็นท์วิชิตเลย ชาติไม่บอกป้าสักคำ เฮ้ย น่าตบแรง เมียเลยก็มากินข้าวบ้านป้า พอไปออกรถไม่บอกป้าสักคำเลย เออ เดี๋ยวป้าแค่ไปหาน้องยุงคำลาตัวเดียวนะ ป้ามีเวลาไม่มาก เออ แต่ว่าวันนี้เรื่องมวยไม่ตกป้า เออ ได้ปลามาฝากป้ามั่งนะ ป้าขอเป็น 3-4 เดือนเลยไม่ได้ปลาสักตัวที ให้ป้าแกงส้มสักนิดนะป้า ป้าไปหาน้องยุงคำก่อนนะ ป้าแขบ เนาะ เดี๋ยวค่อยมาโม้กัน น้องยุงคำ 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 ป้ามีอะไรที่บอก ป้าเอียดมีอะไรที่บอก ไอ้โซบกับน้องฮาเกียเมียมันที่บ้านอยู่หลังวัดนั้นไปออกรถที่เต็นท์วิชิต ตามป้าเลยนะ
มาซื้อน้ำ น้องก็บอกให้มันว่าใด
อะไรของมึงวะ เดี๋ยวมันไม่บอกป้าสักคำเลยในชาตินี่ เออ
เออ มันอย่ามาบอกนะ นะที่ป้าจะได้เนาะ สักหน่อยอ่ะ
อะไรของมึง เดี๋ยวป้าแคบนะ ป้าแคบไป ขายดีไหมนะ
ขายดีนี่ นี่ลูกค้าโทรนะ ขนาดเจ้า
เดี๋ยวป้าไปหาน้องกิ๊กก่อน เดี๋ยวนะ ป้าแคบนะ เดี๋ยวค่อยมาโม้แล้ว
โอเค โอเคป้า
มึงอะไรของมันวะ
โชคดีเนอะ
มึงอะไรของมันวะ น้องจิ๊ก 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 ป้ามีอะไรที่บอก
มันปลูหลาย เขาตกก็ไม่เว้นเลย เติ้ล เอาวะมา วะมา
นี่ไอ้บังโซบกับไอ้น้องฮาเกียน
ตาย
มันไปออกรถที่เต็นท์วิชิตสามแยกถ้ำเสือ
ไม่ อะไร
เห็นป้าออกรถเลยมันออกตามป้าเลยชาติ ไม่บอกป้าสักคำ
นั่นแหละ โอ้ เห็นเขาออกไปออกกัน
ใช่
ซอยมันไม่เหมาะเติ้ลล่ะ
นั่นแหละ ไม่บอกป้าสักคำ คนได้ขายนุ่มเลยนี่ ตามป้าทุกอย่างนี่ชาติ
โอ้ ที่จริงพอได้กินน้ำนุ่มน้ำชงน้ำชานะ
ใช่ นั่นแหละ
ไม่ว่าปะนี่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแนะนำให้ป้า
น้องจิ๊กว่า
เติ้ลไปทำป้ายป้า
จริงเหรอ
ไปติดหน้าบ้านง่ายๆ เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปออกรถที่เต็นท์วิชิตนั้น
จริงเหรอ
มาหาป้าเอียดได้ส่วนลดนัดนี้
โอ้ น้องป้าไปคิดไม่ออกเลย ทำป้ายที่ไหนอะ
ร้านโกติ
จริงเหรอ
โอ้ ร้านโกติดิ ก่อนถึงหัวป่านตาแดง
เออ ได้ ได้ เดี๋ยวป้าไปทำป้ายว่านั่น
โอ้ ไปทำป้าย
เออ ให้มันรู้ไปดิ เออ ปล่อยให้ป้าทำได้ให้ออกรถตามป้าจัด
เออ
ดำๆ แรงไง เออ ทีเนี้ยเดี๋ยวป้าไปทำป้ายก่อนนั่น
โอเค โอเค
ป้าทำป้ายก่อน
โอเค โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้า เอามาดิก่อน
ใส่ลาว นี่ น้องจิ๊ก น้องจิ๊ก คนฝนเลยน้องจิ๊ก
เอ้ย คนฝนเลย ส้มปาก
ไม่ดี ไม่ดีนะ
สักอึกก่อน เออ
เอาเลยน้องจิ๊ก เอ้ย ป้าขอเองกันน้องจิ๊ก
เออ สดได้ดังกรึบ โอ้โห อ้าว
ป้าไปเลย
โอเคป้า มีได้มาบอกกันบ้างนะ
ได้ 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 โอเค ไปน้องจิ๊กเออ
จ้าป้า
ป้าไปน้องจิ๊กเออ
โอเค โอเค บ๊ายบายป้า